มาค่ะ วันนี้จะมาอันนี้นะคะ มาค่ะ วันนี้ มาค่ะ วันนี้ somsa จะมาพามาทานในนี้นะคะ ไม่รู้จะทานอะไร มาค่ะ lifestyle by somsa นะคะ ลูกน้องก็ทำทำงานค่ะ ลูกน้องขมักเขม้นเลยค่ะกำลังทำงานให้นะคะ อันนี้คือใส่ซิปกระเป๋าอะค่ะ ซิปกระเป๋าหลุดนะคะ มันเอามาดูหน่อยซิขั้นตอนของเขาทำอะไรมั่งอะคุณอะไร
โอ้ยบ่คุยบ่คุยคุยหรอก
โอ้เขาไม่อยากโชว์ฝีมือเขาลงกล้องเนาะ
อย่ามาคุยกับข่อย อหย่างอย่ามาไหลมาข่อยไหลบ่ได้
อืม
มองข่อยจ้า
มาค่ะ
เธอ
มาเด้อ อันนี้เนื้อ เนื้อเป็นยังไงบ้างวันนี้ ล่าสุดเป็นจังได เนี่ย เขาบอกว่าแข็งนอกนุ่มในอู้เนี่ยค่ะ โอ๊ย จิเมนเด้ พระเจ้าก็อยากน้ำ
คืออยู่เลยคืออยู่ เนาะ พี่เอ๋ ยี่สิบบาทก็มีเงินแล้ว
มาค่ะ กินทุเรียนกันนะคะ
สิบบาทก็มีเงินแล้วเนี่ย เอาไปอย่างเดียว
มาค่ะกินทุเรียนกับกินกาแฟ จะทานเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นร้อนใน มันจะเป็นร้อนใน <laughs> อะไรนะเอียงก็เขาบอกว่ากินข้าวไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ ไม่รู้จะทานอะไรนะคะ กาแฟกับ ทุเรียน เนื้อกำลังดีนะคะ เมล็ดเนาะ มามามา กินทุเรียนกับกาแฟ หุ่นจะได้ลด ไปเพื่อนกัน ลูกค้ามา